สวัสดีครับนักเรียน ในครั้งที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องของกลไกอย่างง่าย ซึ่งก็คือล้อและเพลาไปแล้ว ในครั้งนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ร่วมกับกลไกอื่น และตัวอย่างของกลไกที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ โดยผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราก็คืออาจารย์ธีรวัฒน์ประกอบผล ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเชิญพบกับอาจารย์ได้เลยครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนบทนี้ก็เป็นบทที่5นะครับเรื่องกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทนี้นะครับก็มีอยู่2ข้อใหญ่ๆนะฮะข้อที่1เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกและการควบคุมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่2ออกแบบชิ้นงานโดยประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องกลไกหรือวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทริกเบื้องต้นนะครับในหัวข้อที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ กลไกอย่างง่ายความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกลไกมาแล้วนะครับสำหรับในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างการนำกลไกไปประยุกต์ใช้หรือการทำงานที่กลไกทำงานร่วมกับกลไกอื่นๆด้วยนะสำหรับงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็จะให้นักเรียนนะครับลองออกแบบสร้างชิ้นงานโดยประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องกลไก นะฮะคราวนี้ถ้าเราลองมาดูนะครับ กลไกเนี่ย บางครั้งก็ต้องมีการทำงานร่วมกับกลไกอื่นๆด้วยนะครับสำหรับงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับงานบางอย่างที่มีความซับซ้อนมากๆครับอาจจะมีกลไกจำนวนมากเลยแต่ถ้าเรามองมาในกลไกเหล่านั้นนะครับเราก็จะพบ เครื่องกลพื้นฐานหรือกลไกพื้นฐานซ่อนอยู่ในกลไกเหล่านั้นนะครับลองดูตัวอย่างจักรยานนะครับ จักรยานอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างกลไกที่เรียนรู้และเข้าใจได้ดีมากนะครับช่วยผ่อนแรงด้วยช่วยอำนวยความสะดวกด้วยนะครับโดยการทำงานของจักรยานนี้นะครับถ้าล้อหมุน จักรยานก็จะเคลื่อนที่ไป แต่เราสามารถที่จะให้จักรยานเคลื่อนที่โดยคนเราเนี่ยนะฮะขี่จักรยานนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานหรือถีบจักรยาน โดยออกแรงกระทำที่จานหน้าลองดูนะฮะ เราออกแรงกระทำที่จานหน้านะครับก็ยังมีกลไกส่งผ่านแรงไปเพื่อให้ล้อที่อยู่ด้านหลังนี้หมุนเพื่อให้จักรยานเคลื่อนที่ไป ถ้ามองให้ละเอียดขึ้นนะครับจานหน้าตรงนี้นะครับก็มีหลักการคล้ายกับล้อและเพลานะฮะเพียงแต่ว่าตรงจานหน้าตรงนี้นะครับจะใช้วิธีการส่งผ่านแรงโดยใช้โซ่และจานหน้าตรงนี้ก็จะมีเฟืองครับเป็นตัวที่ขับโซ่ให้เคลื่อนที่ไป นะถ้ามองจานหน้าลึกลงไปอีกครับตรงบันไดถีบตัวนี้นะครับมีก้านยาวออกมานะเราออกแรงหมุนบันไดถีบตัวนี้นะฮะ ก็มีหลักการของถ้าเรามองให้ดีนะฮะก็เป็นหลักการคล้ายๆกับ ล้อเช่นกันมีขนาดใหญ่หรืออาจจะมองเป็นกลไกอีกแบบหนึ่งมองเป็นคานก็ได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าเมื่อมันเคลื่อนที่ในแนววงกลมนะครับเคลื่อนที่เป็นวงกลมแล้วก็เปรียบเทียบได้กับล้อ นะฮะคราวนี้ลองมาดูจักรยานให้ลึกซึ้งเข้าไปอีก นะครับ มองไปที่จานหน้า จานหน้า มีลักษณะคล้ายกับล้อและเพลา นะครับถ้าจานหน้าตรงนี้นะครับมีเพลาขนาดเล็กนะฮะเพลาตัวนี้นะครับก็จะต่อกับบันไดที่ใช้ปั่นนะครับแล้วถ้าจานตรงนี้นะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นปรากฏว่าจักรยานตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะ ปั่นไปรอบหนึ่งนะครับล้อก็หมุนได้จำนวนมากขึ้น นะครับคราวนี้ลองมาดูนะครับ ตัวจานหน้าตรงนี้นะครับ ส่งผ่านแรงผ่านโซ่ โซ่ก็จะอะไรครับ ติดตั้งอยู่กับจานหน้าตรงนี้นะครับโดยมีเฟืองเป็นตัวขับ พอมองไปด้านหลังนะครับที่ล้อหลังนะครับจักรยานบางรุ่นมีเฟืองจำนวนมากครับ จักรยานบางรุ่นมีเฟืองแค่ตัวเดียวแต่ถ้าจักรยานมีเฟืองจำนวนมากตัวนี้นะครับเฟืองตัวนี้ก็เปรียบเทียบได้กับล้อนะฮะถ้ามีขนาดมากขึ้นมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือมีจำนวนมากขึ้นนะครับทำให้จักรยานตัวนี้นะครับหรือจักรยานคันนี้นะครับสามารถที่จะปรับความเร็วได้ คำว่าปรับความเร็วคือว่าถ้าเราหมุนจานหน้าไปรอบหนึ่งนะครับสามารถทำให้ล้อหลังนะครับหมุนจำนวนรอบที่แตกต่างกันได้นะฮะอันนี้ก็เป็นกลไกเช่นกัน หรือมองลึกลงไปอีกครับ ทำไมโซ่ที่มันต่ออยู่กับเฟืองที่อยู่ล้อหลังจึงเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนไป ขับเคลื่อนเฟืองขนาดอื่นๆได้ก็เพราะในนี้ครับมีหลักการกลไกย่อยไปอีกครับ กลไกที่จะเปลี่ยนโซ่อันนี้ถือว่าเป็นกลไกที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวจักรยานถ้าเรามองจักรยานธรรมดานะครับก็ไม่มีกลไกอะไรมากปั่นล้อหน้าปั่นจานหน้านะครับ รถก็เคลื่อนที่ไปแต่จักรยานบางรุ่นครับมีระบบเฟืองให้เราสามารถเปลี่ยนได้ที่นักเรียนเรียกกันว่าเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นฟันเฟืองเป็นกลไกลักษณะต่างๆอาจจะทำให้ช่วยเราผ่อนแรงให้ขึ้นเขาได้ง่ายขึ้นขึ้นสะพานได้ง่ายขึ้นด้วยก็ได้ คราวนี้ลองดูตัวอย่างต่อไปครับเช่นรถยนต์ นักเรียนลองคิดดูนะฮะรถยนต์เนี่ยก็มีตัวอย่างกลไกที่น่าคิดมากมายเลย นักเรียนลองดูนะครับถ้ารถยนต์เคลื่อนที่ไปจะให้รถยนต์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา รถยนต์จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ครับล้อหน้าก็ต้องเอียงไปเอียงไปทางซ้ายเอียงไปทางขวา นะฮะ แต่การทำให้ล้อนั้นเอียงนะครับเราจะต้องหมุนพวงมาลัย เราหมุนพวงมาลัยเป็นวงกลม นะครับแต่แรงที่เราใช้ในการหมุนพวงมาลัยนะครับสามารถส่งผ่านไปแล้วก็เปลี่ยนทิศทางแรงเพื่อให้ล้อเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือเอียงไปทางซ้ายเอียงไปทางขวาได้ครับ นะฮะทำให้รถนี่เคลื่อนที่ไปได้เพราะฉะนั้นในนี้นะครับถือว่ามีกลไกจำนวนมากเลยที่จะเปลี่ยนทิศทางแรงจากการหมุนพวงมาลัยแล้วไปหมุนล้อ นะฮะคราวนี้เรามองลึกลงไปอีกครับ ล้อรถยนต์ขับเคลื่อนได้ก็โดยใช้เครื่องยนต์ ในเครื่องยนต์นะครับก็มีกลไกอีกแบบหนึ่งครับ ในลักษณะคล้ายๆกับล้อและเพลาเช่นกันแต่ตัวล้อเนี่ยนะครับจะมีรูปร่างไม่กลม นะฮะล้อนี่มีรูปร่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะล้อลักษณะนี้นะฮะที่มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามการใช้งานตัวนี้นะครับเรียกว่าลูกเบี้ยว นะฮะ ลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับเปรียบเทียบได้กับล้อจะหมุนไปพร้อมกับเพลาถ้าเพลาหมุนปั๊บลูกเบี้ยวจะหมุน นะแต่เมื่อลูกเบี้ยวนะครับมีรูปร่างไม่กลมมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามการใช้งานนะครับลูกเบี้ยวจะทำงานได้ก็ต้องมีตัวตามเราสังเกตดูนะฮะตัวตามตัวนี้นะฮะที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะฮะนะถ้าลูกเบี้ยวเคลื่อนที่ไปหรือหมุนไปตัวตามก็จะเคลื่อนที่นะครับอาจจะเคลื่อนที่ขึ้นลงหรือเร็วช้าเนี่ยไปตามรูปร่างของลูกเบี้ยว นะฮะอันนี้ก็คือ เป็นการประยุกต์ใช้ลักษณะของล้อและเพลาเหมือนกันแต่เอามาสร้างเป็นลูกเบี้ยวนะครับแล้วลูกเบี้ยวในรถยนต์มันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ในเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์นะครับลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงนะฮะการที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงนั้นนะครับลูกเบี้ยวนี่แหละครับที่จะมาเป็นตัวช่วยทำให้เปลี่ยนการเคลื่อนที่แบบขึ้นลงขึ้นลงนะครับเป็นการหมุนของเครื่องยนต์ได้ นอกจากนั้นครับลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับก็ยังเป็นส่วนประกอบที่ช่วยในการควบคุมการส่ง ID เข้าไปนะ ID คือเชื้อเพลิงที่จะไป ให้เครื่องยนต์จุดระเบิดแล้วก็ส่งไอเสียออกมาด้านนอก นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำงานการประยุกต์ใช้กลไกประเภทล้อและเพลานะฮะแต่เอาไปประยุกต์ในรูปร่างอื่นๆแล้วก็เป็นกลไกที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับยังมีอุปกรณ์และมีเทคโนโลยีอีกมากมายนะครับที่นำกลไกของล้อและเพลาไปใช้และก็ยังมีกลไกอื่นๆด้วยนะฮะแต่ว่าในบทเรียนนี้นะครับเราจะแนะนำไปที่ล้อและเพลาเป็นหลักก่อนนะครับคราวนี้ กลไกแบบอื่นๆ ถ้าเราลองดูนะฮะ เราได้พูดเรื่องล้อและเพลาไปแล้วนักเรียนบางคนนะครับไปเห็นอุปกรณ์บางอย่างก็คิดว่าอันนี้เป็นล้อและเพลาไหม แต่ก็มีนิยามตัวหนึ่งนะฮะที่อยากให้นักเรียน ทำความเข้าใจตรงนี้เลย อุปกรณ์ชิ้นใดจะเป็นล้อและเพลานะครับถ้าล้อหมุนเพลาต้องหมุนไปด้วย แต่ถ้านักเรียนมาดูเสาธงนี้นะครับบนยอดเสาธงนะฮะ ก็มีอุปกรณ์หมุนครับคล้ายๆล้อเหมือนกันนะฮะแต่อุปกรณ์ตรงนี้นะฮะที่หมุนตรงนี้นะครับแกนที่เป็นเพลามันไม่ได้หมุน นะตัวนี้ก็คือรอกครับ เพราะฉะนั้นรอกตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องกล แต่รอกแบบนี้นะครับไม่ได้ผ่อนแรงนะฮะแต่จะช่วยในการเป็นกลไกที่ช่วยในการเปลี่ยนทิศทางแรง นักเรียนต้องการให้ธงชาตินะครับเคลื่อนที่ขึ้นสู่ยอดเสาเราไม่ต้องออกแรงดึงขึ้นไปครับแต่เราออกแรงดึงลงมาแล้วออกแรงดึงลงมาครับรอกที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนทิศทางจากการที่เราออกแรงดึงลงนะครับให้เป็นแรงดึงขึ้นเพื่อให้ธงขึ้นไปด้านบนนั่นเอง นะครับ หรือดูตัวนี้นะครับ เบ็ดตกปลานะครับสายเบ็ดตกปลาเนี่ยสมมติว่าเบ็ดกำลังตกปลาอยู่ต้องการจะดึงสายเบ็ดขึ้นมาเราเปลี่ยนจากการดึงสายครับเป็นการหมุนครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของล้อและเพลาเช่นกันนะฮะเราออกแรงหมุนส่วนที่เป็นล้อเพลาก็หมุนไปด้วยฮะและเพลาตัวนี้นะครับก็ช่วยในการพันสายเบ็ดก็ทำให้เราเก็บสายเบ็ดหรือดึงเบ็ดได้ง่ายขึ้นนะครับหรือมาดูตัวอย่างอันนี้ครับตึกสูง การสร้างตึกสูงครับก็เอาปั้นจั่นขึ้นมานะครับต้องการยกของขึ้นไปที่สูง การยกของขึ้นไปที่สูงนี้นะครับก็เทียบได้กับเทียบคล้ายกับเสาธงที่เราเห็นรูปภาพตรงนี้นะฮะ แต่การยกของขึ้นที่สูงนั้นนะครับนอกจากที่จะมีการอำนวยความสะดวกในการยกของขึ้นที่สูงให้ง่ายขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีการออกแบบระบบลอกครับ ออกแบบระบบลอกให้มีความซับซ้อนมากขึ้นไปอีกออกแบบระบบลอกให้ช่วยในการผ่อนแรงได้ นั้นจะเห็นว่า เราเรียนรู้เครื่องกล เรื่องหนึ่งนะฮะสามารถนำไปประยุกต์เรื่องอื่นได้อีกมากมายเลยนะฮะแล้วเครื่องกลก็ยังมีอีกมากนะฮะแต่อันนี้ยกเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับนักเรียนลองดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้นักเรียนได้รู้จักกันดีนะครับคือกังหันน้ำชัยพัฒนา กังหันน้ำชัยพัฒนานี้นะครับจะช่วย ระบายอากาศนะครับจะช่วยในการปั่นน้ำนะครับหรือเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำโดยกังหันนี้จะหมุนไป แต่การทำให้กังหันนี้หมุนนะครับ ก็ใช้แรงจาก มอเตอร์ไฟฟ้าจะเห็นว่าอันนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกลไกกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อไปนะฮะพอมอเตอร์หมุนครับ มอเตอร์ตรงนี้หมุน มอเตอร์ก็ส่งผ่านแรงผ่านโซ่ครับ แล้วโซ่ตัวนี้นะครับก็จะไปหมุนนะครับ อุปกรณ์อีกส่วนหนึ่งครับตรงนี้นะฮะที่มีฟันเฟืองต่ออยู่ด้วยอุปกรณ์ส่วนนี้ก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเพลา เมื่อเพลาหมุนปั๊บกังหันน้ำก็หมุนไปด้วย นะฮะโดยที่กังหันน้ำนี้ก็เปรียบเทียบได้เป็นล้อนะครับก็ช่วยในการระบายอากาศหรือเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำได้เช่นกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการประยุกต์นำกลไกมาใช้นะฮะแต่เป็นการทำงานของกลไกร่วมกับอุปกรณ์อื่นด้วยครับร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คราวนี้ เมื่อเราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอยากจะชวนคิดครับ ให้นักเรียนคิดครับนอกจากกลไกที่นักเรียนได้ศึกษามาในบทนี้แล้วนะครับนักเรียนรู้จักกลไกอะไรอีกบ้าง นะที่เราเรียนรู้ไปนะฮะนี่เป็นกลไกพื้นฐานนะครับอยากให้นักเรียนดูว่านอกจากที่เรียนไปนะครับนักเรียนรู้จักกลไกอะไรอีกบ้างครับและกลไกนั้นนักเรียนพบในเครื่องใช้ชนิดใด ให้นักเรียนลองเขียนมานะครับและลองแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะครับว่า กลไกที่เราเคยเห็นนะฮะกลไกที่เรารู้จักนะครับกับที่เพื่อนรู้จักนั้นเหมือนกันหรือเปล่าแล้วลองศึกษากันลองแลกเปลี่ยนกันนะครับ คำถามชวนคิดครับ อันนี้ก็เป็น คำถามที่อยากให้นักเรียนคิด แล้วถ้านักเรียนมีเวลานะครับอยากให้ลอง ทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆออกมานะครับอยากให้นักเรียนลองคิดครับคิดของเล่นที่เราชอบ อาจจะเป็นของเล่นที่นักเรียนมีนะครับหรือของเล่นที่นักเรียนจะออกแบบเองก็ได้ครับ ลองคิดครับของเล่นที่นักเรียนชอบนะครับคิดมาชิ้นหนึ่งและลองคิดต่อครับว่าในของเล่นนั้นนะครับมีกลไกอะไรครับที่เป็นกลไกสำคัญอยู่ในของเล่นนั้น และอยากให้นักเรียนคิดต่อครับถ้าเราอยากพัฒนาของเล่นชิ้นนั้นต่อไปเนี่ยเราอยากให้ของเล่นชิ้นนั้นเนี่ยทำอะไรได้ครับ และการทำแบบนั้นขึ้นมาได้นักเรียนจะต้องใส่กลไกอะไรออกไปต้องใส่กลไกอะไรเพิ่มเข้าไปและการทำให้ของเล่นชิ้นนั้นนะครับออกมาเป็นชิ้นงานได้หรือประสบความสำเร็จได้ครับ นอกจากความรู้ที่นักเรียนมีแล้วนะครับนักเรียนต้องหาความรู้อะไรมาเพิ่มเติมเพื่อให้ทำงานชิ้นนั้นได้สำเร็จ เราคิดดูนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้มาในหัวข้อนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลไกและเราก็จะเห็นว่ากลไกนะครับสามารถนำมาสร้างสิ่งของเครื่องใช้หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆได้มากมายเลยนะครับสำหรับในหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวงจรไฟฟ้านะครับและเดี๋ยวเราลองมาทำชิ้นงานที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ